เวลาที่อาจารย์มีความเครียดอย่างเงี้ยครับอาจารย์จัดการกับความเครียดของอาจารย์ยังไงครับ
เออมันต้องดูก่อนเนาะว่ามันเป็นความเครียดที่เกิดจากอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นความเครียดที่เกิดจากงาน อย่างแรกที่ครูจะทำก็คือว่ามันเครียดเพราะอะไร เครียดเพราะว่าเราทำงานไม่ทันหรือว่าอะไร คือมันเป็นเรื่องที่แก้ไขได้หรือเปล่า สมมุติว่าถ้ามันเรื่องแก้ไขได้ก็พยายามแก้ไข ถ้ามันเรื่องที่แก้ไขไม่ได้ อย่างหนึ่งที่ครูจะพยายามทำก็คือทิ้งมันไว้ที่ทำงาน แล้วก็เวลากลับบ้านก็คือตัดไปเลย แล้วก็คิดว่าเออเดี๋ยวยังพรุ่งนี้ค่อยกลับมาเครียดใหม่ก็ยังทัน
ก็คือแบบว่าแบ่งแบ่งแบ่งกันเลยใช่ไหมครับ
แบ่งใช่คือคือแยกให้ออกแล้วสมมุติว่าถ้าเป็นเครียดเรื่องอื่นๆเนาะอาจจะเป็นเรื่องสุขภาพหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่เงี้ยก็พยายามหาวิธีที่มันจะทำให้ลดความเครียดลงไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวลามีความเครียดพี่ขวัญจัดการความเครียดยังไงคะ
อ่าอยู่กับตัวเองครับจัดการความรู้สึกตัวเองครับ
เวลาจัดความจัดการความเครียดของพี่ก็หนึ่งพี่จะอยู่กับเฉยๆกับตัวเองก่อนทบทวน การกระทำที่ผ่านมาทั้งหมดว่าตัวเองทำอะไรมาบ้างก็พยายามจะสงบสติอารมณ์โดยการนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆโดยที่ไม่พูดคุยอันนี้ก็เป็นการ ระงับความเครียด
แล้วมีวิธีป้องกันไม่ให้มีความเครียดสะสมไหมคะ
วิธีป้องกันเหรอง่ายๆเลยพี่จะชอบไปวิ่งพี่ชอบไปวิ่งเออพี่ชอบไปวิ่งพี่ชอบออกกำลังกายแล้วก็พี่ชอบอ่าดู YouTube ดูอะไรนอน ไม่คิดอะไรมากก็เลยอันนี้เป็นวิธีอ่าป้องกันไม่ให้เกิดความเครียดพยายามไม่คิดอะไรมาก
แรกก็จะระบายกับเพื่อน
อ๋อ
เอ่อคุยเออโทรคุยกับเพื่อนเออก็จะมีเพื่อนที่รู้ใจก็คุยคุยเออเขาก็จะแนะนำอันนั้นอันนี้มันก็ผ่อนคลายได้เยอะนะดีกว่าอยู่คนเดียว ค่ะ
คุยกับเพื่อนหาคนระบาย
ใช่
คนที่เข้าใจคนที่รับฟัง
เออแต่ต้องต้องเพื่อนที่รู้ใจนะคะเราถึงเออคุยกับเขาได้เขาก็จะเอออันนั้นอันนี้เราก็จะผ่อนคลายได้
แล้วอาจารย์มีเขาเรียกว่า schedule หรือว่าแบ่งเวลาการทำงานกับอ่าเวลาส่วนตัวยังไงให้สมดุลอย่างเงี้ยครับแบบว่า
ให้สมดุลเหรอคะปกติเนี่ยคือถ้าเป็น weekday เราต้องทำงานแล้วก็เอ่อแน่นอนโฟกัสตรงนั้นนะคะในระหว่างวันก็จะไม่ได้แบ่งเพราะว่าสอนหนังสือใช่ไหมแต่ถ้า weekend เนี่ยต้องจัดการว่าเราจะแบ่งเวลาเตรียมส่งช่วงเช้าหรือว่าช่วงบ่ายต้องแบ่งแบบนี้เลยถ้าเช้าพักผ่อนบ่ายไม่ทำงานเออถ้าบ่ายทำงานเช้าก็พักผ่อนแต่บางทีก็ไปรวมๆกัน พักผ่อนและทำงานในพร้อมกันเช่นก็ไปตามร้านกาแฟที่เรารู้สึก มี energy ในการทำงาน ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ
มันก็จะโยงออกไปไอ้คำถามแรกเนาะก็คือครูก็ก็พยายามคิดว่าถ้ามันเป็นเรื่อง อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องที่ทำงานครูจะพยายามทิ้งมันไว้ที่ทำงานจะไม่จะไม่เอากลับไปคิดจะไม่เอากลับไปเครียดใส่คนรอบๆคนครอบครัวอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้ามันเป็นปัญหาส่วนตัวก็ก็จะทิ้งมันไว้ที่บ้าน แล้วก็จะไม่ให้มันมาเอฟเฟกต์เช่นมันจะไม่มา มีผลกับนักศึกษามันจะไม่มีผลกับการสอนของเราหรืออะไรแบบนี้คือแบ่งทุกอย่างให้มันเป็นสัดส่วนเฉยๆ
อ่าโอเคครับขอบคุณขอบคุณมากๆเลยครับ
แค่นั้นเอง ค่ะ